เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเปิดแพ็คแรกก็หัวเขียวเลยว่ะโอ้โหมากระดวงว่ะเฮ้ยตาหวานว่ะ ได้ตั้งแต่แพ็คแรกเลยเหรอ มา อุ้ยเศษมาก่อนเศษมาก่อน มาละมาละ แพ็คแรกจะมาเลยหรือเปล่าถ้าแพ็คแรกมานี่ผมปิดคลิปเลยนะจบเลยนะ โอ้โห จูบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายจำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้มนอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จูบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money that I don't accept.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะที่ได้มีการอัปเดต patch ใหญ่นะครับผมแล้วก็มีระบบต่างๆเพิ่มมากมายมีระบบกิลด์มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มคุกกี้รสลาเต้นั่นเองตอนนี้ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดมากนะเพราะว่าไอตัวตัดคุกกี้แบบระดับพิเศษแล้วก็ตัวตัดคุกกี้ระดับสูงนะครับรวมๆกันเนี่ยโอ้โหน่าจะประมาณ 60-70 อันได้นะครับผมได้ epic ตัวเดียวนะครับหมดไปแล้วตอนนี้ก็เลยหัวร้อนนิดๆนะครับแล้วก็พอคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวสุ่มเพชรต่อก็เลยตั้งใจอัดคลิปนี้ไว้เป็นบรรยากาศตอนสุ่มด้วยละกันนะครับผมโอเคเราจัดกันเลย 34,522 เพชรจะได้ลาเต้หรือไม่ลุยกันเลยครับแพ็คแรกมา เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเปิดแพ็คแรกก็หัวเขียวเลยว่ะโอ้โหมากระดวงว่ะเฮ้ยตาหวานว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยอะไรอ่ะได้ตั้งแต่แพ็คแรกเลยเหรอ เวอร์ไปเปล่า เวอร์ไปเปล่า โอ้แต่เมื่อกี้สุ่มไอตัวตัดคุกกี้ไป 70-80 อันนะครับบนหัวชิบหายเลย นักก้ามาทำไมเนี่ย หมากฝรั่งมาทำไมเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่เคยใช้เลยนะครับหมากฝรั่ง เอ้ยเศษเจ้าป่า อะไรวะ มา อุ้ยเศษมาก่อนเศษมาก่อนโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย มาละมาละ แพ็คแรกจะมาเลยหรือเปล่าถ้าแพ็คแรกมานี่ผมปิดคลิปเลยนะจบเลยนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ตายแล้วชีวิต บัดซบจัดๆนะครับโอเคก็ตามนั้นนะไปลุยกันต่อ แพ็คที่2มา เฮ้ยนี่เนี่ยตอนนี้เช้านี้มันมีปัญหาเว้ยมันขึ้นกำลังเรียกข้อมูลตลอดเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรตาหวานไปตาหวานไปปิ้งปิ้งปิ้ง โอ้โหตาหวาน2แพ็คติดอย่างนี้ต้องมาอย่างนี้ต้องมาว่ะ ตาหวาน2แพ็คติดอย่างนี้ต้องมาแล้ว อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อัศวินนะครับโอ้โหนี่ตัวลูกรักผมแรกๆนะแต่ตั้งแต่ได้รถนมมาก็เลิกใช้เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วแพ็คที่2เหรอเฮ้ย 6,000 เพชรเองนะเวอร์ไปเปล่า โอ้โหนี่ไง นี่ไง <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยแล้ว ยังไงอ่ะคือดองเพชรไว้ 30,000 กว่าคือเปิด 6,000 ได้แล้วอะ อะไรวะ โอ้โห มีเรื่องลำบากหรือเปล่านะฉันช่วยได้เสมอนะพี่ชายไปลุยนะครับก็เดี๋ยวไหนๆก็เปิดได้แล้วเดี๋ยวไปดู skill ดูปั้นตัวละครกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมจะได้รู้ว่าแนวทางมันควรจะไปทางที่ทางไหนดีนะครับป่ะลุย นี่ skip เลยนะโอเคแพ็คนี้นะครับก็ได้มา1ตัวละครกับอีก2เศษนะครับผมโอเคป่ะนี่มีขายของซะด้วยนะครับแพ็กเกจฉลองการพบกันครั้งแรกของคุกกี้รสลาเต้นะก็579 บาทได้เศษคุกกี้มา5แล้วก็ได้ผง skill ได้ลูกกวาด up level นะครับได้คบเพลิงผู้กล้าที่เป็นกิจกรรมนะครับคิดตันได้เหรียญด้วยนะโอเคก็ใครอยากจะจัดด้วยความรวดเร็วก็จัดได้เลยนะ เฮ้ยผมลืมดองไอ้นี่ไว้ว่า ลูกกวาด up level ว่ะเพื่อนลืมดองว่ะเพื่อนโอเคครับและนี่ก็คือคุกกี้รสลาเต้นะเป็นซีรีส์ของกาแฟเหมือนกับเอสเปรสโซ่ซีรีส์เดียวกันไม่พอ skill แม่งยังคล้ายกันอีกเป็น skill รวบนะครับเดี๋ยวจะทำการ up level ก่อนแต่คือตอนนี้ลูกกวาดไม่ค่อยมีนะก็อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโอ้โหได้มาเลเวล27เองเพื่อนๆก็อันนี้รีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวพอทำเลเวลเยอะๆแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวแบบจริงจังให้ดูอีกทีนะครับ มาดู skill กันหน่อยนะครับสร้างวงแหวนเวทลาเต้แล้วรวบรวมเหล่าศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายและทำให้ติดสถานะใบวงแหวนจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องที่บริเวณนั้นโดยใจกลางวงแหวนที่มีรสเข้มข้นจะทำให้เกิดความเสียหายที่รุนแรงขึ้นนะครับเขาบอกว่าความเสียหาย1ครั้งเนี่ย 60% ของพลังโจมตีแล้วก็ความเสียหายใจกลางวงแหวนลาเต้รวม 140% หมายความว่ายิ่งรวบศัตรูไว้ตรงกลางได้มากเท่าไหร่ damage ที่สร้างกับศัตรูยิ่งมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยครับในซีรีส์กาแฟลาเต้เกิดมาคู่เอสเปรสโซ่แน่นอนเอสเปรสโซ่รวบก่อนลาเต้ลง skill ตามนะครับนี่น่าจะเป็น combination ที่ดีที่สุดแล้วมาเอา level skill กัน ได้มาเลเวล27นะครับผง skill เนี่ยฟาร์มมานานและรอมานานและอัพได้ยังเลเวล1,500,000ตอนนี้ผง skill อะโอเคครับต่อไปมาดูในส่วนของท็อปปิ้งกันดีกว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมพิจารณาจาก stat รวมนะครับตอนนี้พลังชีวิต 13,000 อันนี้ที่เลเวล27นะพลังชีวิต 13,000 พลังโจมตี 5,000 พลังป้องกัน 4,000 อัตรา critical อยู่ที่ 11% นะครับจะบอกว่า เป็นตัวละครที่ไม่ได้โดดเด่นเรื่องพลังโจมตีเหมือนกับตอนที่เราปั้นเอสเปรสโซ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งเลเวล27 อาจจะบอกอะไรไม่ได้มาก แต่ดูจากตรงตัวเลขพลังโจมตีและพลังป้องกันตรงนี้เนี่ย 5,000 แล้วก็ 4,000 เนี่ย ถือว่าพลังโจมตีไม่ค่อยได้กระโดดนะ เดี๋ยวพอไปดูที่ฝั่งของเอสเปรสโซ่นะครับเนี่ยถ้าเป็นตัวละครที่เน้นพลังโจมตีพลังโจมตีมันกระโดดเนี่ยบางครั้งเราจะเห็นความต่างของพลังโจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะใส่ ท็อปปิ้งพลังโจมตีมาเยอะก็ตามนะ แต่ว่าก็ประมาณ 24% นะครับผมแต่ว่าพลังโจมตีขึ้นมาก็ห่างจากพลังป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเลเวลเยอะๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีโอเค จากการพิจารณาเรื่อง skill นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็หลักๆเนี่ยก็คงจะมีอยู่ 2 สายนะที่สามารถเล่นได้ 1 ก็คือเน้น damage ไปเลยนะครับ ใส่โจมตีไปเลยนะครับ 2 ก็คือเน้นออก skill บ่อยๆ หรือว่าก็คือสาย cool time นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยังไงลองบิวเป็นสาย damage ก่อนละกัน ตั้งใจว่าจะใส่เหมือนเอสเปรสโซ่เลยนะครับ ก็คือ skill มันเป็น skill ทำ damage อยู่แล้วไอเรื่อง cool time อะไรอ่ะไม่ซีเรียสขอให้ออก skill ต่อจากเอสเปรสโซ่ผมว่าเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าโอเค งั้นเดี๋ยวใส่โจมตี3 critical 2เหมือนตอนที่ทำเอสเปรสโซ่เลยก็แล้วกัน อันนี้เป็น ท็อปปิ้งเก่าๆนะใส่ไปก่อนนะครับ โอเคโจมตี3นำร่องไปก่อนนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมหา <laughs> มีไหมเนี่ย critical เนี่ยเหลือๆเนี่ย อ่ะเหลือเม็ดนี้อัตรา critical 2% นะครับก็ชั่วคราวก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาฟาร์ม critical ใส่ใหม่นะครับเอาติดตั้งไปก่อนโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับและทีนี้เดี๋ยวจะลองไปใช้งานจริงกันแล้วกันไอเรื่องของการอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อัปเกรดนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับอันนี้มันเป็นเซตที่ใส่แบบว่าแค่ชั่วคราวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันนะอันนี้คือมาด่านที่ผมฟาร์ม เศษของ Epic เป็นประจำก็แล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมแป๊บนึง เนี่ยผมคิดว่าทีมฟาร์มใหม่ผมก็หน้าตาน่าจะประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งซีเรียสเรื่อง damage อะไรนะผมอยากจะแนะนำให้ดูเรื่องของลำดับการออก skill เฉยๆเพราะว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเอสเปรสโซ่ควรออกก่อนแล้วก็ลาเต้ควรออกทีหลังนะครับเดี๋ยวเราลองไป auto กันแบบช้าๆดูอันนี้เป็นด่านที่ผมฟาร์มเศษของ Epic นะครับ มาดูแบบคูณหนึ่งนะจะดูลำดับนะครับนี่ Dark ออกก่อนเฮ้ยโอ้โหจบเลยครับ ลาเต้ออกก่อนเอส auto นี่ลำบากเลยนะเนี่ยถ้าลาเต้ออกก่อนเอสเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเอา auto ออกนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะกดมือบ้าง นี่ผมจะให้ รวบก่อนรวบมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ค่อยลง มันถึงจะเจ๋งอ้าวกดลำดับผิด Stage บอส ลดป้องกันไปก่อน ฮิว เอเปโซรวบปึ๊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 บลาเต้ตาม นี่อะไรกันครับเนี่ยเพื่อนๆอะไรกันครับเนี่ย เอเปโซรวบก่อน ลาเต้ตาม มันต้องอย่างนั้น โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับคุกกี้รสลาเต้ในฉากต่อสู้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังเพิ่งได้ตัวละครมานะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าวิธีการบิววิธีการอะไรอย่างเงี้ยวิธีการใช้งานให้มันเก่งๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตศึกษาสักวัน2วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้บิวที่ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาแนะนำให้รู้จักกันสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ